ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการดำเนินการเพื่อที่จะฟื้นระบบประปาไฟฟ้าให้กับประชาชนเนี่ยเดินหน้าคืบหน้าไปได้แล้วมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับตอนนี้ก็ทั้งประปาไฟฟ้าก็ 80% แล้วครับที่ดำเนินการนะครับเพราะว่าท่านผู้ว่าการไฟฟ้าท่านผู้ว่าการประปา ก็อยู่ที่นี่ครับแล้วก็เพิ่งเดินทางกลับไปเดี๋ยวก็ยังได้คุยกันตลอดเวลานะครับครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วในค่ะ
เมื่อกี้ก็ไปเข้าบ้านเรือหลายๆบ้านหลายๆหลังเนี่ยเขาก็สามารถเบรกเกอร์ก็ได้ซ่อมแล้วนะครับไฟฟ้าก็เข้าที่บ้านแล้วแล้วก็น้ำประปาก็ไหลแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมครับ
แล้วอย่างพวกของกล้องวงจรปิดหรือว่าสิ่งที่จะใช้ในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนทั้งหลายนะคะตรงนี้สามารถดำเนินการไปได้มากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
ค่ะ
ครับ กล้องวงจรปิดเราก็ได้ตรวจสอบครับก็มีบางส่วนที่ได้รับการชำรุดนะฮะเราก็ได้ให้มาซ่อมแซมโดยด่วนนะครับส่วนที่ยังสามารถใช้ได้เนี่ยเราก็ยังมอนิเตอร์อยู่นะครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยก็เริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้นะครับ คือเราต้องทำความสะอาดนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ทั้งทางสาธารณะแล้วก็ตามตอกซอกซอยต่างๆเพราะว่ามันก็จะมีนะครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ขนออกมาจากบ้านนะครับเพราะมันชำรุดละมันไม่ได้ละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ผู้บัญชาการฐานสูงสุดเนี่ยที่จะเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเขาก็แบ่งโซนนะครับตั้งแต่แรกแล้วมี 4โซนนะครับ1
ค่ะ
2 3 4นะครับโดยที่ทาง กรมปภ.คือกรมป้องกันมหาภัยเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ผมก็อยู่ที่ศูนย์ป้องกันมหาภัยเขต12สงขลาเนี่ยก็มีเครื่องมือเครื่องจักรเนี่ยก็จะรับผิดชอบของโซน3โซน3ก็คือโซนที่จากสนามบินที่จะเข้าเมืองนะฮะอันนี้เมื่อกี้ผมก็ประชุมอยู่นะครับแล้วก็ทางรองปลัดก็ได้ไปประชุมที่มทบ42เนี่ยเขาก็อยากที่จะ
ค่ะ
ให้ ได้มีการแบ่งนะครับให้กระทรวงมหาดไทยเพิ่มมากขึ้นในการที่จะฟื้นฟูนะครับผมก็ได้บอกว่าเราต้องเคลียร์ให้ได้4โซนเนี่ยโซนที่เราได้รับผิดชอบเนี่ยจะเคลียร์ให้จบเลยนะครับแล้วก็ระดม
ค่ะ ค่ะ
สภากำลังก็คือเครื่องมือเครื่องจักรของกรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งตอนนี้ก็จอดอยู่ที่พุทธมณฑลนะครับเป็นรถตักนะฮะแล้วรถน้ำอะไรต่างๆรวมถึงเครื่องมือของปภ.นะครับแล้วเราจะค่อยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนตอนนี้ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
บริบทแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะตรงปกติเนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำตอนกลางวันอะไรเงี้ยตอนนี้ต้องทำ24 ชั่วโมง
อืม
เพื่อแข่งกับเวลานะท่านนายกก็บอกว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกลับบ้านได้ภายใน7
ค่ะ
วัน แล้วก็ใ
ค่ะ
ค่ะ
ห้ทำความสะอาดเมืองเนี่ยให้14 วันเนี่ยน่าจะต้องแล้วเสร็จเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการนะครับที่จะทำเรื่องนี้นะครับโดยให้
ค่ะ
คนที่เข้าดำเนินการเนี่ยทำกลางคืนด้วย
อืม
ก็คือทำ24ชั่วโมงก็มีผัดทั้งวันกลางคืนเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะทำไม่ได้ตลอด24ชั่วโมงอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็เปลี่ยนบริบทละเราเห็นแล้วว่าต้องเร่งดำเนินการนะครับ
อืม ค่ะส่วนถนนหนทางล่ะคะตอนนี้ที่รถยนต์ที่จอดขวางอยู่ตอนช่วงน้ำท่วมนั้นนี้ได้เคลียร์ออกไปหมดแล้วหรือยังคะ
อันนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญก็คือว่ามันก็จะมีบางส่วนที่ยังอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับโดยมีทางผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาค 9เนี่ยเขาก็จะมาเคลียร์รถแล้วคือถ้าเราเคลียร์รถได้มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้เปิดทางได้มากขึ้นนะครับอันนี้คืออันดับแรกแล้วก็เราก็จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเนี่ยที่มีของที่บ้านเนี่ยก็เอาออกมาเลยที่ไม่ใช้แล้ว
อืมค่ะ
หรือที่ชำรุดเสียหายเนี่ยเพื่อที่เราพอเราเคลียร์ถนนเสร็จเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยพี่น้องเขาก็เอามาเพิ่มอีกก็เลยไม่เสร็จสักทีอันนี้เราให้ทางเนี่ยนายกเทศบาลนครหาดใหญ่ก็อยู่กับผมก็เดี๋ยวก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
สื่อสารที่ชุมชนต่างๆว่าอะไรที่อยู่บ้านแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยก็เอาออกมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ถนนเสร็จเคลียร์พื้นที่นี้เสร็จเดี๋ยวขยะใหม่มาอีกแล้ว
ค่ะ อา
อืม
อันนี้ก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับอันนี้ก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับครับ
ค่ะ อืม ค่ะเรื่องของขยะที่บอกว่าเนี่ยมีชาวบ้านเขาก็นำขยะออกมาของเขาเรื่อยๆนะคะซึ่งขยะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันที่ต้องเร่งในการทำความสะอาดเลยในการเก็บกวาดตรงส่วนนี้ได้มีการวางแผนยังไงบ้างเพราะว่าขยะค่อนข้างเยอะมากทีเดียวอะค่ะ
ครับ ครับ ใช่ อ๋ออันนี้สำคัญนะเพราะทางนายกเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้เพิ่งคุยกันเมื่อกี้เองครับ
ค่ะ
ก็จะมี3ส่วนนะครับที่เราจะเอาขยะเนี่ยไปไว้ตรงนั้นนะครับก็ตรงหนึ่งก็คือที่แยกสะพานดำก็จะมี รับรองได้ 20,000 ตันนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีที่ตรงโซนใกล้ๆบ้านพักในอำเภอหาดใหญ่ครับตรงโซนของบ้านพักอาสาสายแดนเนี่ยก็จะรับได้ประมาณ 40,000 ตันนะครับ
ค่ะ
รวมถึงจุดที่3นะครับมี3จุดนะครับตอนนี้ก็คือควนรังนะครับมี 80,000 ตันแล้วก็ยังมีโรงไฟฟ้าเกาะแต้วเนี่ยอันนี้คือเราก็เอาขยะพวกนี้เข้าโรงไฟฟ้านะครับคือมาเท่าไหร่เราก็ส่งไปนะครับโดยบริหารจัดการของเทศบาลและจังหวัดเนี่ยก็จะพยายามที่จะเอาขยะเหล่านี้นะครับกำจัดให้ได้มากที่สุดอันนี้ก็คือเราต้องบูรณาการกันทุกฝ่ายนะครับเพราะว่าการที่เราเร่งรัดแล้วก็ระดมสรรพกำลังเนี่ยทุกคนก็ทราบดีครับก็เป็นไปตามพระกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งต้องระดมสรรพกำลังทุกส่วนเลยตอนนี้ไม่มีใครแล้วครับที่จะหยุดนิ่งอยู่เฉยได้นะครับการฟื้นฟูให้ชาวหาดใหญ่กลับมาในสภาพปกติโดยมีชีวิตที่ปกติก่อนเนี่ยอันนี้เป็นอันดับแรกในส่วนที่2ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีก็พาคณะเศรษฐกิจนะครับครม.เนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่จะมาฟื้นฟูคราวนี้ก็เรื่องของการประกอบธุรกิจต่างๆที่เขาเสียหายไปอันเนี้ยเขาก็พยายามที่จะมีมาตรการต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ช่วยกันละเพราะถ้าใครทราบดีครับก็ เป็นอย่างนี้แหละครับวงจรภัยก็คือก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัยหลังเกิดภัย
อืม
ตอนก่อนเกิดภัยเนี่ยเราก็ต้องอะไรเราต้องเตรียมความพร้อมต้องซักซ้อมแผนนะครับแล้วก็สรรพกำลังต่างๆให้พร้อมนะครับส่วนพอที่เราเพิ่งผ่านไปก็คือขณะเกิดภัยแล้วก็เผชิญเหตุนะครับ
ค่ะ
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 ก็มีอะไรรถอะไรเข้ามาช่วยคนเกินกู้ภัยแต่วันนี้เนี่ยมันอยู่ในวงจรที่3แล้วคือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หลังเกิดภัยแล้วก็
อืม
อืม
ฟื้นฟูเยียวยา
ค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการเยียวยาเนี่ยต้อง
ค่ะ
เร็วรวดเร็วนะท่านนายกบอกไม่ได้เลยนะครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ผมนะครับรองปลัดกระทรวงนะครับท่านอธิบดีท้องถิ่นอยู่ที่นี่หมดนะครับแล้วก็ช่วยเร่งรัดครับครับ
ค่ะ ท่านปลัดคะ ค่ะท่านปลัดคืออยากทราบข้อมูลตรงนี้นิดนึงในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขยะจะใช้กำลังส่วนไหนไปในการคัดแยกขยะรวมไปถึงการจัดกำลังไปช่วยประชาชนในการขนขยะออกมาจากบ้านเรือนด้วยค่ะเพราะเชื่อได้ว่าบางส่วนเนี่ยบางบ้านเขาอาจจะเป็นคนเฒ่าคนแก่เขาอาจจะไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะไปขนขยะออกมาจากบ้านเรือนด้วย
ครับ ครับอันนี้ก็ บ้านที่เขาสามารถขนออกมาจากบ้านได้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ กำจัดขยะไปตามสภาพที่เขาขนออกมาแต่ว่าเรามีสมาชิกอาสาสายแดนหรืออสนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งท่านนายกเป็นผู้บัญชาการกองสายแดนเนี่ยท่านได้สั่งใช้กำลังอสเนี่ยตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
2,000 นายเข้ามาอยู่ในพื้นที่หาดใหญ่และตอนนี้เพิ่มมาอีก
ค่ะ
2,000 ก็คือ 4,000 นายละตอนนี้กำลังอาสาสายแดน 4,000 นายอยู่ในนี้นะครับตอนนี้เขาไปตามถนนหนทางต่างๆแล้วมีบ้านเรือนที่เขาเนี่ยเหมือนที่ทางพิธีกรบอกครับมีคนแก่ที่ไม่สามารถยกของออกมาได้เนี่ยคนเหล่านี้จะเข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกนะครับเพื่อที่จะให้ของที่เขาไม่ใช้แล้วของที่เป็นขยะเนี่ยได้ออกมาสู่ถนนกลางแล้วก็จะได้กำจัดทีเดียวนะครับอันนี้เราก็แบ่งหน้าที่กันอยู่แล้วครับและตอนนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ที่เรียนนะอยู่ที่ศูนย์ปภเขต12นะฮะ
ค่ะ
อืม
ครับครับ
ทีนี้ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายรถอันนี้มีการพูดคุยถึงวิธีการแล้วไหมคะว่ามันจะไม่ให้เป็นเหตุให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกเหมือนกรณีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ
อ๋ออันนี้ใช่ภาพที่ออกไปมันก็อาจจะไม่ถูกต้องนะครับทางตำรวจท่าน ก็ได้แสดงความรับผิดชอบแล้วในบางส่วนนั้นอาจจะเป็นการ เป็นรวดเร็วบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้เราส่งรถยกมาแล้ว50 คันเพื่อเข้า
ค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่แล้วก็ซักซ้อมวิธีการดำเนินการแล้ว
ค่ะ
ว่าให้ยกแบบให้มันถูกวิธีนะครับไม่ให้เป็นดังนั้นก็คือมันก็ธรรมดาเป็นอาจจะเป็นลายหนึ่งที่ทำให้มันภาพไม่ดีแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ทางท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านซักซ้อมแล้วซักซ้อม
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติแล้วต้องดูแลทรัพย์สินพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีครับครับ
ค่ะท่านปลัดค่ะขอข้อมูลนิดหนึ่งตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหาดใหญ่แล้วก็ในพื้นที่ภาคใต้ได้รับผลกระทบอุทกภัยตอนนี้มีทั้งหมดกี่รายนะคะแล้วเรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์ผู้เสียชีวิตนี้มีความคืบหน้าถึงไหนแล้วอะคะ
ครับตอนนี้ก็มีที่รับรายงานมาเมื่อช่วงเช้านะครับมี226รายนะครับโดยในพื้นที่หาดใหญ่มี140รายนะครับอันนี้ก็ทางสาธารณสุขก็พยายามจะพิสูจน์อัตลักษณ์ให้เร็วที่สุดนะครับพอพิสูจน์อัตลักษณ์เสร็จก็จะได้ให้แจ้งให้ญาติเนี่ยไปประกอบพิธีซึ่งศพทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับครับผม
ค่ะ
ค่ะและส่วนเรื่องของการจัดการศพเนี่ยทางหน่วยงานส่วนกลางจะเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือยังไงบ้างไหมคะ
ก็เราก็จะมีค่าจัดการศพนะของหน่วยงานต่างๆแล้วก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ของบประมาณนะครับที่จะให้ศพละ2 ล้านนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่จะได้ช่วยกันนะแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานให้ศพละ 20,000 ด้วยนะครับครับ
ค่ะค่ะละค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลนะคะค่ะท่าน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันสิทธิ์สัมพันธรักษ์นะคะ
ขอบคุณ ทุกท่านครับ
ค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทย
ครับขอให้ส่งกำลังใจให้ชาวหาดใหญ่ครับให้ฟื้นฟูให้เร็วที่สุดด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราก็อยู่
ค่ะ
ส่งกำ
ที่นี่แหละครับครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ลงไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่ภาคใต้ทุกคนด้วยนะคะ
ครับ